เปลี่ยนชุดคลัตช์ DMAX 3000 VGS ตัวหวีดูดนะครับ อยู่ในโฉมที่เป็นข้าวหลามตัดไปปลายปี 07 08 09 10 11 ประมาณนี้นะ ถ้ายังเป็นโฉมข้าวหลามตัดที่เป็น VGS จะเป็นชุดคลัตช์ 11 นิ้วแบบนี้เป็นหวีดูด เดี๋ยวเรามารีวิวชุดคลัตช์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเปลี่ยนอะไร มาเริ่มกันในส่วนของแผ่นคลัตช์หวีกดนะครับ แผ่นคลัตช์ตัวนี้จะเป็นขนาด 11 นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นชุดผ้าผสมทองแดงตัวพรีเมียมนะครับ จานตรงรุ่นนะ จานของตัว VGS จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีหุ้มสปริงนะ ประมาณนี้ขนาด 11 นิ้วนะครับ ส่วนหวีกดจะเป็นหวีชั้นเดียว หวีกดก็คือเป็นหวีดูดนะ ลูกปืนมันจะฝังเข้าไปอยู่บริเวณตัวหน้าสัมผัสลูกปืนตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟวินปรับหน้าเรียบร้อยนะครับ ของเราปรับหน้าไฟวินให้ทุกคัน แล้วก็ลูกปืนกดคลัตช์ปลายเกียร์ ลูกปืนกดคลัตช์ปลายเกียร์ ลูกปืนก็จะใหญ่แบบนี้หน่อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของลูกปืนนะ อันนี้ปลายเกียร์จะเป็นเบอร์เดียวกันของ DMAX ถอดชุดคลัตช์ออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการแกะชุดคลัตช์ออกมาดูกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ชุดคลัตช์ที่รื้อมานะครับ ผ้าคลัตช์ก็เหลือไม่เกิน 10% นะ แทบจะหมดแล้วด้วยนะ ไฟวินนะครับ อันนี้สภาพของไฟวิน เดี๋ยวเราก็ปรับหน้าให้ ส่วนอันนี้จะเป็นหวีดูดก็คือลูกปืนจะดึงจากตรงกลางนะ ลูกปืนคลัตช์ของหวีดูดลักษณะก็จะเป็นก้ามปูแบบนี้นะครับ มันจะมีสลักนะ เวลาเราถอดลูกปืนเนี่ยออกจากหวี เราก็มีตัวเลือกคือถอดลูกปืนกับถอดตัวสลักก้ามปู น้ำมันนะครับดำเลย สีเป็นโคลนเลยนะ เดี๋ยวต้องไล่ใหม่หมดเลยดูนะเมี่ยมเลย ติดตั้งไฟวินเรียบร้อยครับ ติดตั้งชุดแผ่นคลัตช์หวีกด เรียบร้อยนะครับ